ตลาดเห่าดง ตลาดเห่าดง 5 โมงกว่า ครับผม
ตรวจด้วยเหรอเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเลยครับ
ครับ
ของผมก็เรียบร้อย นี่นะครับ ผม ครับ หมอก็บอก ตอนนี้มา 6 กระเบียนที่แจ้ง
คือถอนเข้าถอนออกเราต้องไปขออนุมัติในที่ประชุม ไอ้พวกนี้น่าจะ ไอ้โอ้ยอะไรวะ จ่ายตังค์เข้าไป
คือสอบสวนโรคครับ หมายความว่าเรามีไทม์ไลน์มีอะไรให้หมดถ้ากรณีที่เราตรวจแล้วบวกเนี่ยนั่นหมายความว่าจังหวัด แล้วก็อันเนี้ยก็พอมันบวกมันก็จะแบบว่าบริหารจัดการตามที่จังหวัด
ครับ
วิชา
ครับ
เชี่ยวชาญ
ดู แต่มันเตะกันเหมือนกับแหมมันไม่เต็มที่
ไม่คนเชียร์เลย เตะกันเงียบเงียบอยู่คนเดียว
เขาไม่ควบคุมเลยวะ
จะออกนอกบ้าน จะเห็นว่าตามห้างร้านต่างๆจะมีจุดบริการเจลล้างมือสำคัญไหมสำคัญเนาะเพราะว่ามือเราอะค่ะจะไปจับตรงไหนบ้างที่อาจจะมีเชื้ออยู่เราก็ไม่รู้
มีแต่งเยอะคนเชื่อหัว
อยากจะให้พูดถึงการดำเนินการตรวจเชิงรุกในครั้งนี้หน่อย
ก็ในครั้งนี้เนี่ยก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอขอบคุณทางสำนักงานประกันสังคม นะครับ โดยท่านประกันสังคมจังหวัดชลบุรีและคณะ นะครับที่ได้ร่วมกับทางเมืองพัทยานะครับจังหวัดชลบุรีในการ ตรวจเชิงรุกนะครับกับทางผู้ประกันตน นะครับ ซึ่งในจังหวัดชลบุรีทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ การตรวจเชิงรุกในครั้งนี้ประมาณ10,000 กว่าคน นะครับแล้วก็มาตรวจที่พัทยาในชุดแรกเนี่ยประมาณ500 กว่าคน ซึ่งก็ถ้าเทียบกับตอนที่เราปิดเมืองในครั้งนั้นเนี่ยก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นนะครับในเหมือนคราวที่แล้ว นะครับเมื่อเป็นการตรวจเชิงรุกเนี่ยเราได้ มีกลุ่มเป้าหมายก็คือผู้ประกันตนที่เป็นพนักงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมสปาแหล่งท่องเที่ยว ร้านอาหารต่างๆนะครับ เพื่อที่จะได้มาตรวจนะครับ เพื่อที่ เป็นการ ยืนยันนะครับ แล้วก็ค้นหานะครับผู้ที่ติดเชื้อนะครับซึ่งเท่าที่ตรวจมาในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเนี่ย ก็ไม่พบผู้ติดเชื้อนะครับและของเราเองเนี่ยเราก็เป็นศูนย์มาหลายวันแล้วนะครับ ซึ่งก็ถือว่าตรงนี้เป็นมาตรการที่สำคัญในการที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาที่เมืองพัทยามาที่จังหวัดชลบุรีว่า ทางเราเองเนี่ยนะครับปลอดไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับเรามีมาตรการในการป้องกันคือพูดง่ายๆว่าการ์ดเราไม่ตกนะครับตามมาตรการของศบค นะครับเพื่อที่สร้างความมั่นใจแล้วก็เราดำเนินการอย่างจริงจังนะครับ โดยร่วมกับในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทุกๆภาคส่วนนะครับ อยากให้ทุกท่าน มั่นใจได้เลยว่าเราการ์ดไม่เคยตกนะครับ และเราก็ทำตามมาตรการศบคอย่างเข้มข้นครับ
ขอบคุณค่ะ